สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยีวันนี้หยงหยีมีเมนูแซ่บๆมาฝากนะคะพล่าปลาหมึกนั่นเองเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ มีปลาหมึกนะคะอันนี้ลวกไว้แล้วค่ะหั่นเป็นชิ้นๆมีตะไคร้ซอยค่ะพริกซอย น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำพริกเผา น้ำมะนาวน้ำปลาแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ วัตถุดิบมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ช้อนเดียวพอ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ อันนี้2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาค่ะ1ช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันดีอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่พริกแล้วก็ตะไคร้ของเราลงไปค่ะ ตามด้วยปลาหมึกนะคะ เดี๋ยว นี้ก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบค่ะ
ทำไมเหมือนผัดเผ็ดจังวะ
สุดท้ายสะระแหน่นะคะ คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเป็นอันเสร็จนะคะพล่าปลาหมึกของเราเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
โอเคนะครับมาชิมกันแหม สวยงาม ปลาหมึกนี่ก็สำเร็จนะครับซื้อมาลวกเอาด้วยน้ำลายแตก นี่สะระแหน่ด้วยสักหน่อย เปรี้ยวจี๊ดนะครับหอมน้ำพริกเผา แล้วก็มีกลิ่นตะไคร้ ตบตูดด้วยใบสะระแหน่สุดยอดสุดตริ่งกระดิ่งแมวนะครับ คงรู้ใช่ไหมครับว่าผมจะไปกินกับอะไร ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับบายเย้